ถ้าพร้อมตัดสินใจหรือว่าพร้อมที่จะจองนะครับโทรหาผมก่อนนะครับ ผมมีโปรโมชั่นที่ปฏิเสธได้ไม่ได้แน่นอนนะครับหรือว่าถ้าต้องการปรึกษาอยากจะแต่งแบบไหนผมมียินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ วิทย์ ford บิยอนนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะตัวหนึ่งนะครับที่เป็นรถยอดนิยมนะครับผมคือกระบะ Ford Ranger XLT เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างมาครับผม คันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูโปรโมชั่นคันนี้กันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะมาดูว่าคันนี้ผมแต่งอะไรให้นะครับโปรโมชั่นคันนี้นะครับจะเป็นตัวโปรโมชั่นตัวส่วนลดพร้อมแต่งนะครับผมก็คือได้ก็คือว่าได้ทั้งตัวส่วนลดด้วยนะครับช่วยดาวน์นะครับแล้วก็แต่งด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าลูกค้าต้องการเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วต้องการแต่งแบบนี้ก็บอกผมได้นะครับแต่ผมยินดีจัดให้ทั้งสองแบบได้เลยนะครับผม ต่อ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าคันนี้เนี่ยผมได้แต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับการแต่งเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพามาดูนะครับอย่างแรกที่ผมแต่งให้ลูกค้า นะครับผมที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับจะเป็นตัวไฟตรงนี้นะครับผมไฟตรงนี้นะครับสังเกตได้ว่าจะมีคีบสามคีบตรงนี้นะครับซึ่ง เราได้ทำการเพิ่มเติมให้ใหม่นะครับพร้อมไฟ อ่า daytime running ตรงนี้นะครับเราก็เพิ่มให้ไม่พอนะครับ เห็นตัวหลอดไฟตรงนี้ไหมครับเวลาเราเปิดไฟ daylight นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการเปิดให้ดูนะครับผม ถัดไปนะครับลูกค้าต้องการเป็นตัวชุดแต่งแบบว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัว Spider นะครับผมก็เปลี่ยนแปลงให้ทั้งหมดนะครับก็คือยกกันชนของอันเก่าออกไปเลยนะครับผม เข้ามาแทนที่นะครับตัวกันชนแบบใหม่นะครับเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมโดยที่มีไฟ Signature ของตัวนี้นะครับก็คือเป็นไฟ C ตัวนี้นะครับผม ซึ่งไฟตัวนี้เป็นโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็มีไฟสามจุดตรงนี้นะครับ เหมือนรุ่นพี่นะครับ ของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม พร้อมมารับกับนะครับตัวสกู๊ปตัวนี้นะครับสกู๊ปตัวนี้เราก็จะเป็นงานทำสีนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำสีเดียวกับตัวรถหรือว่าทำเป็นสีดำด้านหรือว่าเอาสองสีตัดกันอย่างนี้เราก็เลือกได้นะครับเพื่อความเป็นสปอร์ตและความยิ่งใหญ่ของตัวรถมากขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับ ตามใจลูกค้าแบบสุดๆนะครับลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบแนวออฟโรดนะครับผมก็จัดให้นะครับโดยที่ลูกค้าเลือกลายเองนะครับจะเป็นลายตัวหยดน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายยอดฮิตอยู่แล้วนะครับพร้อมมามารับกับตัวยางตัวนี้จะเป็นยางตัว Monster นะครับซึ่งดอกยางค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็ลุยทางเรียบได้นะครับทางฝุ่นได้นะครับแล้วก็มารับกับตัวซุ้มล้อนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบก่อนว่าซุ้มล้อเนี่ยใส่เพื่ออะไรนะครับผมซุ้มล้อเนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยถ้ายางเป็นยางล้อเดิมนะครับเวลาเราไม่ใส่ ยางออฟโรดเนี่ยล้อมก็จะขุบเข้าไปนะครับคือซุ้มล้อที่เราใส่เนี่ยเพื่อจะให้มันเต็มหรือให้มันพอดีกับตัวล้อตรงนี้นะครับเพื่อเวลาเราขับรถเนี่ยมันจะจะไม่ดีดขึ้นตัวถังนะครับผมอันนี้คือประโยชน์ของมันจริงๆขนาดหกนิ้วครับซุ้มล้อตัวนี้นะครับผม ด้านข้างๆนะครับเราก็เปลี่ยนแปลง ให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ครอบตรงนี้นะครับครอบกระจกนะครับ ครอบมือจับนะครับเป้ามือจับนะครับหรือว่าจะเป็นตัว แหลกหลังคาตัวนี้จะเป็นแหลกของตัวติดเอาไว้โชว์เฉยๆนะครับไม่สามารถใช้งานได้จริงเพราะเนื่องจาก จากโรงงานจริงๆมันไม่มีนะครับผมอันนี้คือติดโชว์เฉยๆให้มันสวยนะครับ คิ้วสาวแล้วก็แถมเพิ่มเติมให้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูภายในกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ภายในกันสักนิดนึงนะครับว่าภายในของคันนี้นะครับมีความเปลี่ยนแปลง อะไรกันบ้างนะครับสำหรับระหว่างปี ยี่สิบเอ็ด กับปี ยี่สิบ นะครับผมอย่างแรกต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่าพวงมาลัยตรงนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับซึ่ง สามารถใช้งานได้ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับมีทั้งตัว cruise control สามารถควบคุมความเร็วได้ขณะวิ่งระยะทางทางไกลอย่างเช่นเราต้องการตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับก็สามารถล็อกความเร็วได้ตรงนี้สะดวกสบายสำหรับผู้ที่ขับรถทางไกลนะครับผม ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่สามารถมาควบคุมจอของตัวฝั่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการลดเสียงเพลงนะครับเพิ่มเสียงเพลงนะครับ หรือว่าใช้คำสั่งเสียงนะครับสามารถใช้ control ตรงนี้ได้หมดเลยหรือว่าจะรับสายวางสายเนี่ยก็สามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับผม คันนี้ที่แจ้งไปก่อนนะครับจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับซึ่ง เกียร์ธรรมดาของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed นะครับแล้วก็เกียร์ถอยหลังหนึ่งนะครับซึ่ง บอกตรงว่าแรงม้าแรงบิดตัวนี้เนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับขนของหรือว่าเอาไปบรรทุกเนี่ยเหมาะมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม ครับผมเดี๋ยว มาดูกันที่หน้าจอกันอีกสักนิดนึงนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับซึ่งหน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสแล้วก็ที่สังเกตได้เลยนะครับจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับ นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมดเป็นรับโทรศัพท์แอปพลิเคชันนะครับแต่ฟังก์ชันหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือจะเป็นฟังก์ชันที่ตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตรงนี้นะครับฟังก์ชันตรงนี้มันดียังไงนะครับมันดีที่ว่าเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วรถเกิด ไม่มีสัญญาณชีพเนี่ยแล้วเราเชื่อมต่อกับอ่ากับบลูทูธไว้เนี่ย ระบบนี้มันจะยิงสัญญาณไปที่ดาวเทียมนะครับแล้วก็โทรศัพท์เราจะโทรอัตโนมัติเลยนะครับให้ศูนย์ที่เขารับเรื่องตรงนี้โดยตรงเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราทันอันนี้เป็นระบบช่วยเหลือของทาง Ford ที่เขาใส่ใจความปลอดภัยของลูกค้า Ford ทุกคนนะครับผมคันนี้ก็ตัวเพิ่มเติมเป็นตัวกล้องหน้ากล้องหลังตัวนี้ให้ด้วยนะครับสามารถ ใช้เป็นกล้องถอยหลังได้นะแต่ผมจะสาธิตให้ดูครับเวลาถอยหลังเนี่ยก็จะมีหน้าจอขึ้นเป็นเป็นกล้องถอยหลังด้วยนะครับซึ่งปกติของ XLT เนี่ยจะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับแต่ตัวนี้เราติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับเพื่อความพรีเมียมครับผม อ่านะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว roll bar ที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมนะครับ ทางเราบอกตรงๆว่ามีบางแคมเปญที่แถมได้ มีบางแคมเปญที่ ลูกค้าต้องเพิ่มเงินนะครับ แต่แคมเปญนี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมแถมให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น roll bar ของตัว Outlander นะครับ พร้อมตัวหูจับสามารถเพิ่มตัว ตะกร้าได้นะครับ หรือว่าเป็นตะแกรงเพิ่มได้นะครับผม ไม่พอครับคันนี้เราเปลี่ยนไฟ ท้ายให้ลูกค้าด้วยนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็นในมามาในสไตล์แบบ ตัว C นะครับ พร้อมครอบอีกทีหนึ่งเพื่อความเป็นสปอร์ตหรือเพิ่มความดุให้กับไฟตัวนี้นะครับผม อีกจุดหนึ่งที่พูดไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามี roll bar แล้วนะครับกันชนหลัง นะครับเหล็กต้องมาครับผมยี่ห้อเดียวกันกับตัว roll bar ยี่ห้อ Outlander นะครับผมพร้อมหูจับนี่เป็นของที่สามารถได้ใช้ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้หูจับนะครับ แข็งแรงและทนทาน เหมาะสำหรับการลุยและขนของครับผม ตัวหางดาบตัวนี้นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตเราก็เพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับผม บอกก่อนเลยนะครับ กระบะคันนี้นะครับผม เห็นเป็นสี่ประตูอย่างนี้นะครับ สามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะครับผมบอกก่อนเลยว่าจะเอาบรรทุกไปบรรทุกของหรือว่าบรรทุกสิ่งของหนักๆสามารถบรรทุกได้เลยนะครับ อันนี้การันตีครับผม เพราะว่าแคสซีของตัวฟอร์ดตัวนี้จะเป็นแคสซีแบบชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีการหักแน่นอน นะครับ อ่าเดี๋ยว เราได้ดูรีวิวไปกันไปสัก บ้างแล้วนะครับผมว่าผมแต่งยังไงให้ลูกค้าบ้าง เป็นไงบ้างครับจากที่ดูรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ ชอบถูกใจแบบนี้ไหมครับ ถ้าชอบถูกใจแบบนี้นะครับ ผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆ หรือว่า มีแคมเปญที่พิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับ ถ้าพร้อมตัดสินใจหรือว่าพร้อม ที่จะจองนะครับ โทรหาผมก่อนนะครับ ผมมีโปรโมชั่นที่ปฏิเสธได้ไม่ได้แน่นอนนะครับ หรือว่าถ้าต้องการปรึกษาอยากจะแต่งแบบไหน ผมมียินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้ามีอะไร วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ